ทำความรู้จักแบบสั้นๆกับอดีตผู้ช่วยอาจารย์ Kouji Seo ที่มีผลงานอย่างซูซูกะ ฟูกะ และล่าสุด Megami no CaféTerrace จะมีใครกันบ้าง อาจารย์ยูกิ อิโนมะ มีผลงานเด่นอย่าง อิสึวาริปิโตะ อุสึโฮ ปัจจุบันเน้นวาดแนวแฟนตาซีทั้ง เทนเซชิตะ อิเซไคเดคาเซฟูนิ นาริมาชิตะ และเทนเซชิตะโอนนะมาเฟียวา อิเซไคเดเฮบอนนิคุราซิไต อาจารย์คายะสกิยามะ เป็นผู้ช่วยมาตั้งแต่เรื่อง ดับเบิลยู เอส และซูซูกะ มีผลงานเด่นอย่าง เอเลโนคิชิ ปัจจุบัน เกคิคุเรไนโนเลดไอ อาจารย์ฮิโรคาสึ โอ จี ไอ มีผลงานอย่าง Happy Project ปัจจุบัน โอคาชินโชคุนิโนะ นาริอากาลิเทนไซ ปาติชิเอะโนะเรียวอุจิ เคเอ อาจารย์เอโกะมิคาวะ มีผลงานอย่างบุตาเซมิ ปัจจุบัน โบเคคุแบตเตอรี่ อาจารย์ยูจิ นิโนมิยะ เป็นผู้ช่วยมานานถึง สี่ ปี รวมถึงเป็นหนึ่งในผู้ช่วยในผลงานดังๆทั้งฮาจิเมะโนะอิปโปและเก็กเบเกอร์ เป็นแฟนผลงานของอาจารย์ทาเคโกะอิโนอุเอะ แน่นอนกีฬาที่เขาชอบคือบาสเกตบอลรวมถึงเบสบอลด้วย มีผลงานเด่นอย่างบังโก ซึ่งหลังจากว่าเรื่องนี้จบยังไม่มีผลงานใหม่ และอาจารย์ยูสเกะนากามารุ มีผลงานเด่นอย่างกามาลัน ปัจจุบันกามาลันซูลา และเทนคาจินิฮงไซเคียวบูเกอิชะ เคนเทอิเซน อาจารย์คนต่อไปเทสึโอะฮาระ